นะมีอะไรก็ใส่ให้หมดมาแล้วมะละกอผลปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กจริงๆเลยลูกนี้นี่ทุกคนตอนนี้
ทุกคนในวันนี้เราผมจะมา เออบอก
เราขี้เกียจตำส้มตำแล้วนะเอางี้แล้วกันนะช่วยกันคอมเมนต์คนละสักสองเมนูได้ปะเอาเป็นเมนูที่อยากให้เราทำหรือเป็นเมนูที่ทุกคนชอบ
ผมจะมาบอกห้องลับอีกห้องลับหนึ่งนะทุกคน ใน Brookhaven
ขอสักคนละสองเมนูนะตอนนี้ก็เอาเส้นขนมจีนลงถาดแล้วแต่คุณลูกค้าคือมาทำหน้าอ้อนอยู่หลังร้านส่วนเมนูข้าววี
ซึ่งห้องลับเนี่ยมัน มันนั้นอยู่ในสระน้ำด้วย ใครรู้แล้วก็รู้เลยนะครับใครที่แบบเพิ่งมาเล่น Brookhaven ก็แบบ
ไอพีนะสามารถเข้าหลังร้าน ในตำถาดร้านเราก็จะใส่ไส้กรอกอีสานด้วยส่วนอันนี้เป็นกุนเชียง
ยังไม่รู้ผมก็ ดูคลิปนี้อย่าเพิ่งออกโอเคไหม
ใหญ่เลย
ถ้าออกแล้วเดี๋ยวคุณจะไม่รู้
พร้อมแล้วส้มตำก็พร้อมแล้วเหมือนกันเทส้มตำลงไปในถาดได้เลยนี่เสร็จแล้วถาดของเราก็คือฝาคุกกี้กล่องแดงนั่นแหละทุกคนห้ามบูลลี่คุกกี้กล่องแดงเพราะว่าฉันชอบแต่คุณลูกค้าบูลลี่ส้มตำถาดเราหนักมากส่งทางซ้ายหันทางขวาส่งทางขวาหันทางซ้าย
อุ้ยทำไมมาเกิดในนี้
ทำไมทุกคนถึงขอให้เราทำแต่เมนูส้มตำเนี่ยวันนี้เลยต้องมาตำอีกแล้วตำถาดซะด้วยมะละกอลูกจิ๋วลูกนั้นเหมือนดอกบัวมากไม่เหมือนมะละกอ
ซึ่ง ทุกคนไม่ต้องย่อตัวเล็กก็ได้นะ
แจ่มใสเห็นคลิปนี้มาเขาพับค้างคาวที่จริงแล้วปีกขยับได้เหมือนมันมีชีวิตเลยอะใช้แค่กระดาษแผ่นเดียว
ก็ทุกคนว่าไม่ต้องย่อตัวเล็กก็ได้นะ อย่างนั้นให้เราไป
มาลองกันครึ่งกระดาษแล้วก็พับอีกทบทั้งสองฝั่งเลยพับปลายกระดาษที่เฉียงออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
แล้ว แล้วเราให้มาอยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็พับมุมล่างให้ได้สามเหลี่ยมเล็กจะได้หน้าตาแบบนี้พับอีกข้างให้เหมือนกันเลยกางออกมาให้ได้แบบนี้พับมุมสามเหลี่ยมมาชนขอบกระดาษแล้วเอาสองมุมนี้พับมาชนกันทำทั้งสองข้างหน้าตาแบบนี้แล้วเราก็พับสามเหลี่ยมขึ้นมากลับหลังหันพับสามเหลี่ยมลงไปแล้วก็พับครึ่งตัวหักปีกค้างคาวทั้งสองข้างจะได้ตัวค้างคาวแล้วก็ต้องพับมุมเล็กๆตรงปีกต้องสะบัดปีกค้างคาวก่อนเล่นด้วย
หลังจากนั้นเราก็จะทะลุ เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนต้องอยู่ชิดหน่อยนะแล้วมันจะทะลุไปเลย อยู่ชิดแล้วก็มันได้เลย นี่ถ้าเราไปตรงนี้อีกนะทุกคนก็จะเจอ
แล้วต้องขึ้นไปเล่นบนที่สูงทุกคนดูน้องบินสิกระพือปีกได้เองจริงด้วยเฮ้ยมันมีชีวิตจริง
กับเบอร์ ในห้องลับ
ๆ เลยอะแล้วมันบินได้ไกลแล้วก็นานด้วยสงสัยจะบินแล้วเหนื่อยนั่นบินลงไปเล่นน้ำโอ้
อุ้ยอยู่ดีๆมัน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยถ้าชอบคลิปนี้ขออีโมจิลูกค้างคาวหน่อยนะ
ผมคุ้นๆ นี่มันทางโจรนี่หว่า
แจ่มใส
ใช่แล้วทุกคนใครที่อยากปล้นธนาคารใช้ทางนี้นะ โอเคไหม หลังจากนั้นก็ให้ขึ้นไป คือ นี่แค่นี้แล้วคุณก็สามารถปล้นธนาคารอย่างง่ายดายได้แล้ว นี่ปล้นธนาคารโคตร